กระต่ายพรรณนิภาอวดรถหรูใหม่ป้ายแดงทั้งสวย ก่อนจะไปฟังเนื้อหาสาระก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของกระต่ายพรรณนิภา นักร้องสาวนั้นก็ได้อวดรถหรูป้ายแดงคันใหม่บอกเลยว่าทั้งสวยเป็นอีกคนที่ไม่มีใครไม่รู้จักสำหรับกระต่ายพรรณนิภาเขียวเพชร นักร้องนักแสดงและยูทูบเบอร์สาวชื่อดังชาวไทย ที่มีชื่อเสียงจากเพลงแนวลูกทุ่งอินดี้โด่งดังมากมายถึง สิบถึงหนึ่งร้อย ล้านวิว อาทิเช่น เพลงสันดานเก่าสันดานใหม่เจ็บคอ เห่าหัวใจหนูว่างและเพลงอื่นๆอีกมากมาย ปัจจุบันใช้ชีวิตคู่กับครูไพบูลย์แสงเดือน และมีลูกชายน่ารักด้วยกันหนึ่งคน ปัจจุบันเธอทำงานเป็นรองผู้จัดการแทนสามีไพบูลย์แสงเดือน ภายในร้านอาหารจวดจ้าสตูดิโอ บริเวณที่ทำการของค่ายและค่ายอีกด้วย แล้วเธอก็เป็นครูปั้นนักร้องอีกด้วย ต้องบอกว่าล่าสุดทางด้านของกระต่ายพรรณนิภา นักร้องสาวนั้นได้อวดรถหรูป้ายแดงคันใหม่ บอกเลยว่าทั้งสวย โดยงานนี้ทางด้านของครูไพบูลย์แสงเดือน ก็ได้โพสต์ระบุข้อความไว้ว่า จองไว้นานละ รอน้องข้ามทะเลมาเมืองเลย และมาถึงจะตั้งชื่อว่าน้องกรีนนี่ดีทีกรีนนี่ดีทีน้องเขียวเหนียวซับกระต่ายพรรณนิภา ขอบพระคุณทุกคน ทุกกำลังใจ ทุกคำอวยพรนะครับสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ